อันนี้บรรยากาศล่องเรือตามคลองที่เนเธอร์แลนด์เลยจ้ะเด้อ ออกมาได้หลายชั่วโมงเลยค่ะ ข้างๆ ทาง คลิปเอื้อยอาจสิสั้นเด้อ เพราะว่ากล้องเอื้อยตกค่ะ กล้องตกแล้วกล้องหัก บ่แม่นอันขากล้องหัก มื้อเช้านี่ค่ะ มันก็เลยบ่ได้มีอันขากล้องเนาะค่ะเนาะ ปกติมันเอาขากล้องอันที่ว่าสำรองมา เทื่อนี้มันบ่เอามาเลยนะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ อันนี้ก็ถ่ายเบลอก็เลยเป็นบ่ชิน เพราะว่าเอื้อยมักเลยถ่ายแต่จับขากล้องเนาะค่ะเนาะ มันก็อาจสิสั้นแต่ก็บ่ว่ากันเนาะ ก็แบบบ้านๆ นะจ๊ะเด้อ อันนี้ก็ตามคลองแถวเนเธอร์แลนด์ค่ะ อยู่ทางเหนือแล้วเด้อค่ะ ทางเหนือของเนเธอร์แลนด์นะ ก็ประมาณสักเกือบอาทิตย์ 4-5 มื้อนะคะเด้อ ก็เราจั่งได้ออกจากนี้ไปอันขึ้นเข้าอันเยอรมนี ล่องตามเส้นทาง เพราะว่าเอื้อยจะไปทางเยอรมันทางเหนือเนาะเนาะ เอาผู้ใดละไปนำเอื้อยตุ๊กตาพาคนก็มานำกัน อันมื้อนี้พัดลมแฮงๆ ก็ลมแฮงนี่มันหลายมื้ออยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันอากาศดี แต่อากาศดีลมแฮง เอื้อยก็ออกมาจากทะเลสาบน้ำจืดแล้วเนาะค่ะ อันนั้นแฮงลมแฮง แต่ว่าตอนนี้อยู่นำทะเลสาบน้ำจืดนั้นสงสัยอันหากแตกเลย เพราะว่าคลื่นมันสูงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ออกมาอยู่นำแถวคลอง อันนี้ค่ะ มันเป็นคลอง ขุดคลอง ล่องเรือก็มีเรือสำเภาใหญ่ขนสินค้า ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ การอันอุตสาหกรรมแม่นบ่ค่ะ การอันดำรงชีวิตตามคลองเนาะค่ะเนาะ เรือขนสินค้าก็หลายเด้อค่ะ เรือสำเภาใหญ่นี่ แล้วก็ส่วนมากแถวนี้มาเป็นที่ราบเรียบเนาะค่ะเนาะ ก็งามตาไปอีกแบบค่ะ หลายบรรยากาศ บ้านก็มีแต่หลังใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าที่มันหลายอะ ออกนอกเมืองแล้ว ที่หลายแล้วก็ทำมันอุตสาหกรรมว่างั้นเถอะปะ อ่ะ ล่องเรือนำกันนะจ๊ะเด้อ ล่องเรือจ้า ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ